สอนทุกคนสับของหน่อยดีกว่า
The old Lorian no longer exists.
เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันคือหน้าที่ของคนอื่นนะครับ ไม่ใช่หน้าที่เรา แล้วก็คนที่จะฆ่าเราได้เนี่ย
My magic is
ประมาณนี้
Can you feel it? This power can conquer the world. Team has destroyed a tower. Dark clouds loom.
Double kill.
Steel clashes, twilight echoes boom.
เนี่ยมันเป็นวิธีเล่นนะครับคือเขาทำกันหมด
Sons of war bear hope's flag high.
มัน ไม่ได้ยาก
March through fire, never shy. Battle drums pound in our hearts. Charge into fray, leave fear apart. Until black magic.
อ่ะ เวลานั่นคุณก็เซตของไว้อะครับ คนส่วนใหญ่ใช้กันเนี่ย วิธีเนี้ยง่ายสุดแล้วก็มือใหม่เนี่ยทำได้เลยนะครับ อันนี้ใช้เงินเพียงแค่ ห้าร้อยหกสิบ นะครับ คือทำได้ทำได้จริงบ่อยนะครับ อืม เนี่ย อันนี้ ห้าร้อยหกสิบ นะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ย แล้วก็ได้ค่านะครับ อ่ะ อันนี้คือแบบที่สองนะครับ กับเคียวนะครับ แข่งกับเคียวเนี่ยอาจจะใช้เงินเยอะขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วบอกเลยว่ายีน่าเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าบวกไปด้วย เอ่อ ทำ damage ไปด้วยได้ด้วยนะครับ อ่า ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะครับ มาแบบที่สามบ้างนะครับ อันนี้ใช้เงิน เอ่อ สองพันสองร้อยสามสิบ ขึ้นไปนะครับ อันนี้ อันนี้คือแบบที่สามนะ แบบที่สาม อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ กดแปะไว้ก่อนนะครับ นี่กดแปะปึ๊บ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  อ่า กด อ่า ประมาณนี้นะครับ นี้นะครับเป็นแบบสุดท้ายนะครับ แล้วผมก็ใช้บ่อยด้วย ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ อันนี้คือของที่เวอร์ที่สุดในเกมนี้แล้วกันนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นของที่เวอร์ที่สุดนะครับ อ่า โอเค อ่า อันนี้คือเวอร์ที่สุดแล้วนะครับ ก็เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เวลาเราเข้าไปแบบนี้นะครับ เราเจอชิ้นไหนเราซื้อเลยครับ อันนี้เป็นเทคนิคเวลาใช้งานจริงนะ แล้วก็เซตไว้ที่หน้าหน้าปุ่มนี้นะครับ หน้าปุ่มนี้ มือเรา มันจะตรงกับนิ้วชี้พอดีนะครับ ปุ่มโจมตี นิ้วชี้เรางอเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะตรงกับนิ้วชี้ปุ๊บเรากดนี่ กดเลือก แถวนี้นะครับ กดเลือกเอานะครับผม กดเลือกเอา เนี่ย สมมุติผมกดเจอปุ๊บปุ๊บ ผมซื้อเลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บ เนี่ย ผมเล่นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีเอาตัวรอดหน้างานเนาะ โอเค ก่อนนะ ผมใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะครับ ในการแบบสับของทั้งหมดนี้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ